สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอธิบายการใช้โปรแกรม ArcMap 10 ในการทำแบบจำลองทางอุทกศาสตร์นะครับ ขั้นที่ 1 การเติมเต็มพื้นที่ fill เปิด ArcMap 10 ขึ้นมานะครับ สร้างโฟลเดอร์ในชื่อ Hydro ใน RT ArcGIS เปิด IDW 2 ที่ทำในอาทิตย์ที่แล้วขึ้นมานะครับ จากนั้นไปที่ Arc Toolbox นะครับ เลือก Spatial Analysis Tool เลือก Hydrology นะครับ จากนั้นเลือก Fill ในช่อง Input ให้ใส่ IDW2 นะครับ ช่อง Output ให้เซฟในชื่อ Fill ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้นะครับ จากนั้นกดโอเค จากนั้นจะได้ fill ดังภาพขึ้นมานะครับ ขั้นที่ 2 ทิศทางการไหล Flow Direction ไปที่ Arc Toolbox นะครับ เลือก Spatial Analysis Tool เลือก Hydrology นะครับ เลือก Flow Direction ช่อง Input ใส่ Fill นะครับ ช่อง Output ให้เซฟในชื่อ Flow D จากนั้นกดโอเคครับ จะได้ Flow D ดังภาพขึ้นมานะครับ ขั้นที่ 3 นะครับ การไหลสะสม Flow Accumulation ไปที่ Arc Toolbox นะครับ เลือก Spatial Analysis Tool เลือก Hydrology นะครับ เลือก Flow Accumulation ช่อง Input ใส่ Flow D นะครับ ช่อง Output ให้เซฟในชื่อ Flow A นะครับ จากนั้นกดโอเคครับ จะได้ Flow A ออกมาดังภาพนะครับ จากภาพตามการสะสม สีอ่อนจะมีการสะสมน้อยนะครับ สีเข้มจะมีการสะสมมาก 4 นะครับ ลำดับของลำน้ำ Stream Order โดยใช้ Statler ไปที่ Arc Toolbox นะครับ เลือก Spatial Analysis Tool เลือก Hydrology นะครับ เลือก Stream Order ช่อง Input Stream Order นะครับ ใส่ for A ช่อง Input All นะครับ ใส่ for ในช่อง Streamer นะครับ ใส่ Stirrer จากนั้นกดโอเคครับ การลำดับน้ำโดยใช้ Scheffler นะครับ ไปที่ Arc Toolbox เลือก Spatial Analysis Tool เลือก Hydrology นะครับ เลือก Stream Order ช่อง Input Stream นะครับ ใส่ for A ช่อง Input All นะครับ ใส่ for D ช่อง Output นะครับ ให้เซฟในชื่อ Scheffler ให้เปลี่ยนเป็น Scheffler นะครับ จากนั้นกดโอเค จะได้ Scheffler ออกมาดังภาพนะครับ การแปลงค่าโดยใช้ Stream to Feature ไปที่ Arc Toolbox เลือก Spatial Analysis Tool เลือก Hydrology เลือก Stream to Feature ช่อง Input Stream ใส่ Stellar ช่อง Input Flow ใส่ Flow D ช่อง Output ให้เซฟในชื่อ stream underscore f จากนั้นกดโอเคครับ จะได้ stream underscore f ออกมาดังภาพนะครับ ถ้ามองเห็นจากระยะไกลนะครับ จะมองไม่เห็นนะครับ ต้องซูมเข้าไปนะครับ จะเห็นแนวการไหลของน้ำนะครับ การหาค่าลำดับน้ำที่มากกว่าหรือเท่ากับ 5 นะครับ ทำการเปิด Open Attribute Table ขึ้นมานะครับ เลือกเปิด Select by Attribute นะครับ โดยกำหนดให้เลือกเส้นทางน้ำที่มากกว่าลำดับที่ 5 grid underscore code มากกว่าหรือเท่ากับ 5 กด Apply จากนั้นตารางที่ถูกเลือกทั้งหมด 17,531 ตาราง หลังจากกำหนดโค้ดแล้ว เส้นทางที่ถูกเลือกจะมีสีฟ้าดังภาพ ให้นำเส้นทางน้ำเฉพาะที่ถูกเลือกออกมา โดยการไปคลิกขวาที่ stream underscore x เลือก Data เลือก Export Data ทำการเซฟไว้ในโฟลเดอร์ของเราเองในชื่อ Stream จากนั้นกดโอเค จากนั้นเปิด Stream แค่อย่างเดียว ทำการเปิด Stream ในช่อง Table of Contents เพื่อจะดูว่าเส้นทางน้ำเป็นยังไงเพื่อให้มันชัดขึ้น การวิเคราะห์ลุ่มน้ำ Basin ไปที่ Arc Toolbox เลือก Spatial Analysis Tool เลือก Hydrology เลือก Basin ในช่อง Input ใส่ flow underscore d และเซฟในชื่อ Basin จากนั้นกดโอเค จากนั้นจะได้ Basin ออกมาดังภาพนะครับ พื้นที่รับน้ำ Watershed ให้เปิด Flow A ขึ้นมานะครับ หาแนวการไหลที่อยู่ด้านล่างและติดขอบพื้นที่ให้มากที่สุด ทำการซูมเข้าไปในพื้นที่ดังภาพ เลือก 1 พิกเซลนะครับ จากนั้นกด Identify จากนั้นไปที่ Arc Toolbox เปิด Data Management เลือก Feature Class จากนั้นเลือก Create Feature Class เซฟในช่อง ทำการเซฟในช่อง Feature Class Location เป็นโฟลเดอร์ hydro_myq จากนั้นกด Add ได้เลยครับ ในช่อง Feature Class Name ใส่ชื่อเป็น Pour Point ช่อง Geometry เปลี่ยนเป็น Pour Point จากนั้นกดโอเคได้เลยครับ จากนั้นไปที่ Editor นะครับ เลือก Start Editing ทำการจุด Pour Point ณ พิกเซลที่เลือกในตอนแรก ไปที่ Arc Toolbox เลือก Spatial Analyst Tool เลือก Hydrology เลือก Snap Pour Point ช่อง Input Raster ใส่ Pour Point ช่อง Pour Point ใส่ ID ช่อง Input Accumulate Raster ใส่ Fall A และเซฟในชื่อ Snap Pour Point จากนั้นกดโอเคเลยครับ จะได้พิกเซลที่เราเลือกไว้นะครับ ไปที่ Arc Toolbox เลือก Spatial Analyst Tool เลือก Hydrology นะครับ จากนั้นเลือก Watershed ช่อง Input Fall ใส่ Fall นะครับ ใส่ Fall D ช่อง Input Raster ใส่ Snap Pour Point นะครับ ช่อง Pour Point ใส่ Value และเซฟในชื่อ Watershed จากนั้นกดโอเคครับ จะได้ Watershed ออกมาดังภาพนะครับ เป็นรูปร่างพื้นที่รับน้ำจากจุดที่กำหนด ไปที่ Arc Toolbox เลือก Conversion Tool เลือก From Raster เลือก Raster to Polygon ช่อง Input ใส่ Watershed ช่อง Fill ใส่ Value และเซฟในชื่อ Watershed จากนั้นกดโอเคครับ จะได้ Watershed ที่เป็นพื้นที่รองรับน้ำจากพื้นที่ทั้งหมด จะได้ดังภาพนี้นะครับ